สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาอัปเดตเป๋าตังนะครับของพี่เขยนะครับ ดูว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสามจุดศูนย์ แล้วเนี่ย มันจะต้องพาไปยืนยันตัวตนตรงไหนนะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลบและติดตั้งใหม่นะครับ ก็คืออันเก่าตั้งแต่โครงการเราชนะ แล้วก็ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับ อ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนี่นะครับ สิบเอ็ดจุดสามจุดศูนย์ แล้วนะครับ อัปเดตไปเมื่อตะกี้ไม่ได้ให้ดู ใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เข้ามาหน้านี้ รหัสผ่านเตือนคนที่เพิ่งใช้แอปเป๋าตังนะครับ ให้จำรหัสผ่านด้วยนะ ตอนสแกนจ่ายค่าสินค้าเนี่ยมันจะต้องใช้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เข้ามาที่ G Wallet นะครับ แล้วก็กดไปที่แบนเนอร์คนละครึ่ง นี่ครับ กรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อใช้สิทธิโครงการนี่เหมือนของผมเป๊ะนะครับ เดี๋ยวเราจะกดไปที่ เมนูยืนยันตัวตนนะครับ ย้ำว่าคนนี้ยังไม่ได้เอาบัตรประชาชนไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แต่เดี๋ยวผมมีเวลาจะเอาไปทำให้ หมุนครับพี่น้อง อ่า มาหน้ายินยอม การจัดการข้อมูลยืนยันตัวตนนะ อันนี้ก็ต้องยินยอมนะครับ กดยืนยันไป ใครมีกรุงไทย Next ผ่านกรุงไทย Next เลยนะครับ ง่ายนิดเดียว ส่วนใครไม่มีนี่ครับ สแกนใบหน้า อ่า เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันครับ มาสแกนใบหน้านะครับ กดไปที่สแกนใบหน้านะครับ ปึ๊บ ก็จะมีขั้นตอนนะครับ สแกนในที่แสงเพียงพอไม่สว่างเกินไปนะครับ วางใบหน้าบนกรอบที่กำหนดไม่ปิดคิ้วตาหูจมูกปากและคาง เอากดสแกนนะครับ ปึ๊บ พยายามเอามองกล้องมองกล้อง พยายามเอาเอามองให้ตรง กระพริบตาด้วย ได้ไหม เดี๋ยวเอียงกล้องนิดนึง กล้องนี่ก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ บางกล้องบางรุ่นก็โฟกัส อ่าปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ผ่านไม่ผ่าน ปุ๊บ ไม่สามารถตรวจสอบสแกนใบหน้าได้อ้าวเดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
มีแป้งว่ามีแป้งว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันไม่ค่อยตรง เดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ พี่พงษ์ถือถือมือถือ ถือมือถือให้ให้พยายามให้พยายาม
ให้รูปนาอยู่ในรูปวงกลม
อ่าใช่แล้วก็เดี๋ยวค่อยขยับเข้ามาเดี๋ยวผมจะกดเดี๋ยวผมจะกดสีน้ำเงินให้ อ่านะครับ อันนี้จริงๆแล้วเจ้าตัวควรจะถือเองนะครับ มันจะได้นี่อ่าพร้อมนะ ลองอีกทีหนึ่งครับ ขยับเข้ามาขยับมือถือเข้ามา อ่ กระพริบตาด้วย ไม่ต้องใกล้มากไม่ต้องใกล้มาก มองมองกล้องมองกล้องมองกล้องพี่พงษ์ก้มหน้านิดนึงพี่พงษ์ก้มหน้านิดนึงอ่าอ่าโอเค โอเคโอเค รอแป๊บนึงนะครับ กำลังตรวจสอบ นี่นะครับกำลังโหลดอยู่นะครับดูว่ายังไง อ้าวมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ของพี่ชายผมนะครับ นี่ครับหลังจากสแกนใบหน้าผ่านนะครับของผมไม่มีขั้นตอนนี้นะครับคลิปผมเคยทำให้ดูแล้ว แต่ว่าของพี่ชายเนี่ยเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะมาก่อนนะครับก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับชื่อภาษาไทยตรงเนาะ แล้วก็ติ๊กที่ กรอกข้อมูลนะครับข้อมูลตามบัตรประชาชนก็กดเข้าไป นะครับ ก็จะมีหมายเลขบัตรประชาชนก็ให้ทวนนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ของเรานะครับคำนำหน้าชื่อนะครับไม่ต้องพิมพ์นะให้ติ๊กเลยนายนะครับ ติ๊กนาย อันนี้มีแล้วนะครับ ตัวนี้บอกชื่อกลางภาษาไทยถ้ามีนะครับไม่มีก็ไม่ต้องสนใจให้ดูตามบัตรประชาชนนะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษอ่าภาษาอังกฤษเดี๋ยว เดี๋ยวกรอกใส่ภาษาอังกฤษ นะครับส่วนวันเดือนปีครับ มันตรงอยู่แล้วครับเนี่ย หลายๆคนบอกว่ากดวันเดือนปีไม่ได้ก็คือ ถ้าสแกนใบหน้าผ่านแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องการติดตั้งแอปเป๋าตังเนี่ยนะครับ ข้อมูลจะเป็นแบบนี้นะครับข้อมูลจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามากรอกภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวดูว่าจะกดบันทึกได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับใส่ชื่อนะครับชื่อภาษาอังกฤษใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ นามสกุลนะครับ ส่วนส่วนวันปีเกิดนี่เขามีให้แล้วครับสีเทาๆนี่คือเขาให้แล้วนะครับคือเขามีให้แล้วถ้าเราสแกนหน้าผ่านนะครับ ทีนี้ก็รหัสเลขหลังบัตรนะครับรหัสเลขหลังบัตรเดี๋ยวขออนุญาตใส่นิดนึงนะครับ ย้ำนะครับหลังบัตรสองตัวแรกเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขสิบหลักนะครับ ใส่ครบแล้วนะครับเห็นไหมครับเมื่อกรอกครบมันก็จะสามารถกดบันทึกนะครับเราก็ทวน ชื่อนามสกุลตรงไหมนะครับตั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ เลขบัตรประชาชนอันนี้ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหานะครับถ้าสแกนหน้าผ่านแต่ก็ต้องเช็คนะครับกดบันทึกครับ ดูยังไงต่อนะครับ ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวรู้เรื่อง อ่าก็เด้งมาหน้านี้นะครับก็บอกว่ายืนยันข้อมูลก็กดอีกทีหนึ่งครับ แน่เห็นไหมครับ ของพี่เขยผมต้องไปครับเนี่ยเห็นไหม กรุณานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือสาขากรุงไทยเพื่อดำเนินการต่อ ก็ของใครนะก็กดตรงนี้ได้นะครับ กดตรงนี้ก็จะสามารถค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วเขาบอกว่าหลังจากยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วกรุณากลับมาดำเนินการต่อในแอปพลิเคชัน เพื่อดำเนินการต่อ ก็สรุปไม่สำเร็จอ่าเดี๋ยวผมลองดูวิธีนะครับ กดหาตู้ เอ ที เอ็ม ว่าที่ผมอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทากรุงไทยใกล้สุดคือที่ไหน จังหวัดนะครับ เลือกจังหวัด นครปฐม เลือกอำเภอบางเลน ค้นหาจุดบริการที่ใกล้คุณนะครับ กดเลยนะครับนี่ค้นหาจุดบริการที่ใกล้คุณกดเลย เห็นไหมครับ โลตัสบางเลนอ้าวดูดูเส้นทางนะครับ กี่กิโล จะได้รู้กรุงไทยกับกระทรวงการคลังก็จะได้รู้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกด เครื่องพี่ชายอาจจะยังไม่ได้ติดตั้ง Google Map นะครับ แป๊บหนึ่ง นี่คือตู้กรุงไทยที่ใกล้ที่สุดนะครับ สิบห้ากิโล เห็นไหมครับ ของพี่ชายผมไปไปตู้ที่บางเลน สิบห้ากิโลครับอ่าแล้วรถก็ไม่มีอ่าคิดดูนะ กรุงไทยกับกระทรวงการคลังคิดดูนะครับ สร้างภาระให้กับประชาชนเพิ่มอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก ลองดูนะครับนครปฐม ให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับ ใครทราบแล้วก็ข้ามได้นะครับ จุดบริการใกล้คุณ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราไปที่โลตัสบางเลนใช่ไหมครับ สิบห้ากิโล นั่นคือใกล้สุด ดูสาขาบางเลนนะครับกดดูเส้นทางสิบเจ็ดกิโลเนี่ยครับ เท่ากับของผมเลยเห็นไหมครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นี่ขนาดผมอยู่นครปฐมที่มัน เอ่อ เป็นจังหวัดที่ไม่ได้ธุรกันดารอะไรนะครับ ติดกรุงเทพด้วย อ่ะ นี่คือตัวอย่างครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอก็จะเอาบัตรประชาชนของพี่ชายไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับ รวมถึงของพี่สาวด้วยให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำในมือถืออีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างครับ สวัสดีทุกท่าน ขอบคุณครับ